สวัสดีค่ะสวนเกษตรดินน้ำลมฝนแฟมิลี่นะคะวันนี้ พามาดูคนตัดแต่ง กล้วยนะคะ กล้วย หน้าฝนนะคะก็จะงามเป็นพิเศษ คนดูแลเป็นใคร วันนี้จะมามาดู พี่ฝนจะพามาดูคนตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งใบนู่นนู่นคนตัดแต่งใบ ดูกล้วยเรา ไม่ธรรมดานะคะ จะพา เพื่อนๆมาดูคนตัดแต่ง ตัดแต่งใบ กล้วย ทำยังไงกล้วยถึงงานอย่างเงี้ย
หน้าที่สายฝนทำอะไรรู้ไหม
ฮะ
หน้าที่สายฝนทำอะไรรู้ไหมปะเนี่ย
วันนี้ตัดหญ้า หน้าที่อุดมคือตัด
ไม่ต้องมันฝนมันตกตัดยาก
เนี่ย เนี่ย
ทำยังไงก็ได้ไปตามหาไก่ให้ได้ไปไก่ป่าให้ได้ไป
โอ้โหมีการให้ไปตามหาไก่วันนี้หน้าที่พี่ฝน
นี่มันกินหมดเลยมัน นี่หมดเลยนี่ล่ะ
ไก่ป่า มา เกลี่ยดิน ทำให้ รากทุเรียนของเรา กระจุยกระจาย วันนี้หน้าที่ของสายฝนคือ ตามหาไก่ป่า เดี๋ยวก่อนตามหาไก่ป่า มาดูคุณอุดมก่อน ตัดแต่ง ใบกล้วยก้านกล้วย
มันไม่ work เลยเนาะ
ก็เครือเขาก็พอได้อยู่ดิ
มันขนาดกล้วยแม่นะ
เนี่ย ของแม่เองใช่ไหม
กล้วยแม่ มันแตกต่างกับไอ้รอบแรกที่มันปลูก
เนี่ย
รอบแรกปลูกตื้น แต่มันขึ้นโคนเร็ว
อ๋อ อันนี้อันนี้ปลูก
ปลูกลึก
ปลูกลึก
เนี่ยมันเลย
แต่ลูก ที่
แตกแตก
คือกำลังบอกว่าเครือมันเล็กใช่ไหม หรือว่ายังไง
มันปลูกมันเอ ต้นพันธุ์อยู่เหมือนกันเอามาจากที่เดียวกัน
แต่ว่าปลูกตื้นกับปลูกลึก ทำให้กล้วยมัน ต่างกันเนี่ยเครือ
ไม่รู้
อันนี้ไม่รู้
มันมีข้อแตกต่างการปลูกแค่นั้นกล้วยมันจะมีอะไรมากมาย
เออ พอคนปลูกคือคนเดียวกัน แล้วเขาก็บอกว่า แตกต่างแค่อันนู้นอ่ะ เราจะปลูกเห็นไหมเห็นโคนกล้วยไหมคะ มันจะตื้นใช่ไหมเนี่ยเขาบอกว่าเขาขุดตื้นๆแล้วก็ลงไปส่วนอันนี้เขาปลูกลึกนี่ ปลูกลึกเครือกล้วยเราก็จะได้ประมาณนี้นี่ แต่ถ้าอันนี้ปลูก ปลูกตื้นเนาะ
อืม
เครือมันจะใหญ่เออเครือมันก็จะยาว นี่ นมบกเครือเครือกล้วย
เดี๋ยวไม่รู้ไม่รู้หรอกนะ
นี่อันนี้ไม่รู้นะคะ ว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวนะคะ ถ้าใครมี อะไรแนะนำเกี่ยวกับการปลูกกล้วยในเรื่องของการเอาลงหลุมนะคะ ก็แนะนำได้นะคะ กับคลิปนี้ เพราะว่า เราก็ปลูกกันแบบธรรมชาติกันจริงๆกับ
กล้วยน้ำว้านะ
อืมเฉพาะกล้วยน้ำว้านะคะ ดูนุ่นอันนู้นนุ่นถ้าจะเห็นเห็นเครือไหมคะนี่เครือใหญ่มากเลย ที่พี่ฝนพาไปดูเมื่อกี้นี่ ก็เลยมาดูว่า เอ๊ะกล้วยสายพันธุ์เดียวกัน พันธุ์น้ำว้าอีอ่อง พันธุ์พื้นบ้านเนาะ พันธุ์พื้นบ้าน เอามาจากที่เดียวกัน แต่ปลูกคนละแบบ แบบขุดลึกกับขุดตื้น ถ้าขุดตื้นก็จะขึ้น ขึ้นกออย่างนี้ นี่ ดู เขาเรียกว่า นี่ นี่ อย่างนี้เลย ถ้าลึกเราก็จะมีเห็นเงามัน
โอ้โห
การทำสวนเกษตรนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าจะ ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะมี แบบที่เราต้องแก้ไขกันไปตลอด ทุเรียนก็แก้ตลอด กล้วยก็แก้ตลอด แต่ถามว่าเราได้ไหม เราก็ได้ ได้กินกล้วยเนาะ ได้กินกล้วย อีกสี่ปีเราจะได้กินทุเรียน คาดว่าอย่างนั้น จริงไหมอุดม ดูต้นนี้ดิ นี่ทุเรียนของเขานี่ นี่คือสวนกล้วยของเรา แต่พี่ฝนจะพา เดินดูให้ดูปีกล้วยของเรา กล้วยพันธุ์ เอ่อพื้นบ้านนะคะนาวาเนี่ย ปีใหญ่ๆนู่น เครือ นู่น ใหญ่มากเลยลำต้นก็ใหญ่ นี่ ต้นนี้ อันนี้เราปลูกตื้นนะคะเนี่ย โคนเขาก็จะขึ้นอย่างนี้ นี่ นี่ ดูนี่ นี่โคนขึ้นอย่างนี้ ดู นี่ สำหรับการทำสวนเกษตรการปลูกกล้วยสร้างรายได้ของเรา ที่บ้านเรานะคะ ก็ทำกล้วยฉาบสร้างรายได้กันอยู่ ให้พี่นางเป็นคนทอด สำหรับการทำ กล้วย ปลูกกล้วยเองเนี่ย เราก็ ทำกันมาแบบพื้นบ้านเลยนะคะ ปลูก ลึกปลูกตื้น นี่อันนี้คืออย่างที่บอกนะคะ คุณดูว่าปลูกตื้น กล้วยเราก็จะเป็นแบบนี้ เครือก็แบบนี้ นี่ นั่น สองต้น ที่เราเจอปัญหา เจอปัญหาว่า กล้วยตายพาย เราก็จะตัดทิ้งนี่ดูนี่นี่คือปัญหาของการปลูกกล้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ ปลูกกล้วยแล้ว เเจอปัญหาไม่ทราบว่า เจอปัญหาแบบเราหรือเปล่า ถ้า มีวิธีอะไรช่วยแก้ไขก็แนะนำได้ในช่องนี้นะคะ สำหรับ สวนเกษตรดินน้ำลมฝนของเราก็พร้อมรับคำแนะนำตลอดเวลานะคะกับการ ทำสวนเกษตรผสมผสานที่ เราพี่ๆน้องๆนะคะชอบกันนะคะ นี่ ตัดออกหมดเลย โดยใช้ มือก้านยาวตัวนี้ คือเคียว ให้เหลืออยู่ประมาณ สอง สี่หกแปด แปดเก้าใบ ที่เห็น เอาออกหมด เป็นไง นี่ โล่งแล้ว อันนี้เอาออกครึ่งใบ คนทำ ต้นนี้ มาดูต้นนี้ ก็จะประมาณนี้ต้นนี้มันตายพายใช่ไหม ต้นนี้ตายพาย กล้วยก็มีโรคประจำตัวของเขานะคะคือโรคตายพาย <laughs>
โรคมะเร็งกล้วย
ถ้า ใบแดงกล้วยใช่ไหม
มะเร็งกล้วย
ฮะ
มะเร็งกล้วย
อ๋อพี่อุดมบอกว่าเป็นโรคมะเร็งกล้วย ก็คือ โรคตายพาย จะรักษายังไงคุณหมอ
ไม่รู้
คุณหมอไม่รู้จะรักษายังไงแต่ก็เป็นห่วงกล้วย
เขาก็มีวิธีอะไรแต่ไม่ได้ผล
เป็นห่วงกล้วย อืมลองทุกวิธีแต่ไม่ได้ผล แต่สิ่งที่เราทำได้ก็นี่คือทำความสะอาดให้กับเขา
ถูกต้อง
เออแล้ว กอนี้เราจะเอาออกหมดไหมเนี่ย
หมด
หมดใช่ไหม อันนี้ก็ตัดค่อยๆตัดไป นี่แก่แล้วเนี่ย แก่แล้ว
อืม
พอได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
เออพอได้อยู่สำหรับเครือนี้ สำหรับ
มันขาดพุทธเลย
กล้วย กล้วยไม่ใช่ขาดสารอาหารนะคะเขาเป็น โรคชนิดหนึ่งของเขาอย่างที่พี่อุดมบอกคือโรคมะเร็งกล้วย <laughs> ใบก็จะเหลือง แล้วก็จะ เหี่ยวเฉาไป เมื่อถึงกาลเวลาของเขา ถ้าต้นไหนที่ยังไม่ออกเครือก็ ก็จะไม่ได้ออกเครือ ยืนตายต้นไปเฉยๆเลย นี่
ถูกต้อง
ถูกไหม นี่ วันนี้เรา
ส่วนมันออกเครือถึงตายอย่างนี้ครับ
เออ
ใหม่ๆเอาปลายก็มี
เออ
เป็นกรรมพันธุ์ได้เนี่ย
กรรมพันธุ์พันธุกรรม
ใช่
เออ
เอามาถึงนี้ก็มันก็เป็นเร็ว
เออ
ถ้า ถ้าไม่มีก็ ก็เป็นเหมือนกันแต่อาจจะ ได้ลูกถึงช่วงลูกช่วงหลานน่ะ
อ๋อ อย่างน้อยก็ได้เครือมันเนาะ
ใช่
อืม
แต่เป็นไหมเป็น
เป็น
แต่จะเป็นต้นไหนไม่รู้
ไม่รู้มะเร็งมันจะ เขาเรียกว่ามะเร็งยืนต้น
เองคิดเองแหละ
<laughs> คิดไปเอง คิดไปเอง
อืม
อย่างนี้ ต้นนี้ เห็นไหม อันนี้ก็ได้เครือแล้วก็ใบก็เหลือง นี่ ใบเหลือง เอาออกไหม
ผมจะได้ไหมตัว
จะได้ไหมจะถึงท่านท่านแก่ไหม
ใช่
อันนี้ก็ไม่รู้เนาะ แต่เราก็พยุงไป จนกว่า จะรู้ว่าเขาได้แค่ไหน
ถูกต้อง
อืมได้แค่ไหนก็แค่นั้น เพราะว่าเราทำเท่าที่เราดูแลกันได้ เราไม่สามารถจะทำได้มากกว่านี้อีกแล้ว อืม ต้นไหนที่มีชีวิตรอดเราก็ได้กินผลมันจนแก่ ต้นไหนที่เขาไม่รอด เขาก็โค่นล้มไปแล้วก็ ทิ้ง เออเหมือนเครือไหนเนาะที่เราทิ้งไป เดี๋ยวพาไปดูก่อน ที่เราทิ้งไปเครือหนึ่งเนาะ อันนี้ก็นี่ เดี๋ยวพี่ฝนก็ต้องมาเก็บนะคะนี่ มาเก็บ เอาไปไว้บน โคกทุเรียนของเรา อันนี้พี่อุดมก็ทำไปก่อน นี่ นู่น เครือกล้วยที่ เขาล้ม เดี๋ยว พี่ฝนจะพาไปดู นี่ไง นี่ นี่ ต้นนี้ ที่เขาล้มนี่ เขายังไม่แก่เลยนะ นี่ นี่ อ่อน ก็ยังอ่อนอยู่เลย เราก็จะทิ้งเป็นปุ๋ยอยู่ที่นี่ ต้นนั้นใช่ไหม เออ นี่ นี่ นู่น ที่ว่าเขาตาย ต้นตายพายนู่น เดี๋ยว ถ้าเขาไม่แก่ก็ล้มลงอย่างอันเมื่อกี้นะคะนี่ อันนี้คือ สวนกล้วยสวนทุเรียนของพี่ฝนนะคะ ตรงจุดนี้โซนนี้ของพี่อุดมโซนนู้น ของพี่ลมก็อยู่อยู่โซนนู้น เราทำกัน สามคนพี่น้องนะคะ ช่วยกันตรงนี้ ทุเรียนของเรา ต้นทุเรียนของเรา ได้อยู่นะคะนี่ นี่ อยู่ใต้ต้นกล้วยเย็นสบาย เย็นสบายดีไหมทุเรียนได้กล้วยเป็นร่มนี่ ทุเรียนได้กล้วยเป็นร่มก็เย็นสบาย ใบงั้นใบมันเงียบเลยนี่ โล่งๆอย่างนี้นะคะ พอตัดแล้วก็จะโล่ง เดี๋ยว พี่ฝนก็จะไป เก็บ ใบกล้วยแล้ว สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะมีประโยชน์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สวนเกษตรของพี่อุดมด้วยนะคะ นู่น ตุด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 